กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mini World Block Art ในแมป JoJo Mini อ่าเป็นแมปนี้นะครับก็เป็นแมปของน้องเขานะครับเขาส่งมาให้ผมเล่น มาดูกันนะครับว่าแมปนี้นะจะมีอะไรบ้าง รู้สึกว่าเกิดมาเนี่ยเราก็จะมีดาบเยอะแยะเลย แล้วก็อันนี้เอ่อ Open พี วี พี โอเคอ่าฮันแน่มีการอัพเลเวลด้วย อ่า อ่า เราเจอ รู้สึกว่าจะเจอ Stand Arrow นั่นเหรอ เดี๋ยวดูซิ Magician Red อ๋อ มันจะอยู่ข้างหลังเหมือนกันเหมือนกับผมหรือเปล่า อ๋อ นี่อยู่ข้างหน้า โอเค โจมตี ปึ๊บ ปึ๊ม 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 อ่า แสดงว่าคนนี้เริ่มทำแอนิเมชันเป็นแล้ว รู้สึกว่าตัวแมปนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ Stand ก็มีแอนิเมชันต่อยได้ ปล่อยพลังได้เหมือนกันเลย แต่ตัวการเคลื่อนไหวเนี่ย ต้องปรับนิดหน่อยนะครับ ให้มันเร็วกว่านี้นิดนึง เพราะมันช้าเกินไป แบบดีมาก ป้ายนี้มีอะไรเอ่ย สนับสนุนโดย อ่า พีทหรือนัทนะ <coughs> เสียงแหบ ถ้าเสียงผมแหบไปก็ขออภัยด้วยนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้ก็จะมี อ่า mission ช่วยกำจัดนักเลงที ได้เลย มา นักเลง ฟาร์มก็จะง่ายๆ โอ้โห อี เก็บไปละ อี อี ฮึบ อ่ะ นี่เราก็ได้เลเวลมาแล้ว หลังจากนั้นก็ไปสุ่ม เอ๊ะ ตับเยอะแยะเลย เรามาสุ่มเอา Stand ตัวใหม่กันดีกว่า ผมอยากรู้ว่าว่าผมจะได้ Star Platinum หรือเปล่า หรือโบก็ได้นะ เพราะผมอยากได้เหมือนกัน รู้สึกว่า map นี้จะเริ่มต้นเหมือนผมเลย โดยการใช้อ่า Stand สามตัวแรกของ map เป็น Star Platinum The World แล้วก็ Magician Red อืม ตามรอยโจโจไทยเหรอ อ่าสตาร์ลินัมถึงมันเชียนเลยนะบ๊ายบาย สำหรับใครนะครับที่อ่าไม่เห็นแบบโจโจสแตนแล้วเนี่ย ไม่ไม่ใช่สิโจโจไทยเนี่ยเพราะว่าผมลบไปแล้วนะ ต้องขอโทษด้วยถ้า เผลอลบไป มันจำเป็นจริงๆนะครับ ไม่งั้นผมไม่สามารถทำแมปใหม่ผมได้ ถ้าจะถามว่าแมปใหม่คือแมปอะไรก็ไปเปิดดูเองแล้วกัน เพราะมินิโวมันไม่มีความเป็นส่วนตัวในการสร้างแมปแล้วตอนนี้ เออ รู้สึกว่าการสร้างแมปณปัจจุบันนี่มันต้องแชร์แมป ด้วยถึงจะ เปิดแมปให้คนอื่นเข้ามาดูได้นะครับ อ๋อโอล่าโอล่า skill ที่สาม skill อะไรเอ่ยหยุดเวลาใช่ไหม ซาวาอารุโด ว้าว สวยงาม เราไปดู เกาะอื่นกันเลยดีกว่า รู้สึกว่า map นี้จะเป็นการเดิน อ่า การเล่นแบบวันพีซผสมผสานกับอ่าโจโจ้นะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นการเป็นโจโจ้ที่เป็นแบบเกาะข้ามเกาะนะครับ อืม ดีเหมือนกัน ว้าว ใช่เลย นี่ไง อาราบัตตาถุย มันคืออียิปต์นะครับ ที่มาปราบดีโอนั่นเอง รู้สึกว่า map เขาตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ดูจากตอนนี้ น่า ใส่ละกางเกง อ่ะ จากดูแล้ว map ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวไปดูเกาะอื่นกัน เรามีแค่สองเกาะนะ โอ้ยเสียง ผมขออนุญาตสดน้ำนะ อือหือ โอเค มาต่อกันเลย มา วิว อ้าว มีแค่สองเกาะเหรอ เดี๋ยวสิ มันต้องมีมากกว่านี้ กดไม่ได้ด้วย รู้สึกว่าเกาะเขาจะมีแค่สองเกาะจริงๆด้วยนะครับ อืม ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรทำแล้วสิ งั้นเรามาสุ่ม stand เล่นกันเลยดีกว่า stand ที่ผมอยากได้ก็คือ The World เดี๋ยวไปสุ่ม The World กัน อ่า รับอีกแล้ว ปึ๊บ The World ได้จริงด้วย เฉดเลยทิ้งไป เราจะมาเล่น The World กัน มีสี่ skill skill สี่ รู้สึกว่าต้องมองดีๆนะครับ เพราะไม่งั้นมองไม่เห็น skill The World รู้สึกว่านี่จะทำโมเดลได้ดีมาก skill หนึ่ง โลลาโลนตาดาน เห็นไหมครับ รู้สึกว่า animate ของ map เนี่ยมันจะช้าไปนะครับ ต้องไปเร่งความเร็ว ง่ายๆครับ วิธีเร่งความเร็ว animate ก็ปรับให้มันชิดกันมากขึ้นนะครับ อย่าให้มันห่างกันมานัก ไม่งั้นมันจะเคลื่อนไหวช้า อ่า แต่แบบนี้ทำดูว่าโอเค อ่า อันนี้มูด้ามูด้านะครับ อ่า ต่อยรัว skill สามล่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ animate แบบนี้มันคุ้นๆนะ เดี๋ยวคุณ <laughs> ไม่จำเป็นต้องทำตามผมก็ได้ ทำเป็น animate อย่างอื่นไปเลย ผมก็ไม่เข้าใจนะ เวลาผมทำแบบอะไร รู้สึกว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเยอะแยะเลย อย่าง map ล่าสุดแบบดาบพิฆาตอสูรเนี่ย เมื่อก่อนนะจะสังเกตว่าคนทำน้อย แต่พอผมไปทำปุ๊บ คนก็ไม่เห็น map ผม map ผมก็ไม่มีคนโหลดอะไรมาก เหมือนกับคนมันไม่เยอะ แต่ว่ามันเป็น map ผมก็ดีใจนะว่ามันสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเป็นร้อยคน เป็นสิบคน ให้ทำ map ดาบพิฆาตอสูรที่มีคุณภาพมากขึ้น หรือโมเดลสวยกว่าเดิม หรืออาจจะอะไรแล้วแต่เนี่ย มีคนหันมาทำ map แนวนี้มากขึ้น ก็มันเป็นสีสันให้กับ Mini World นะครับ ทำให้ Mini World เนี่ยมี map ดีๆให้เล่นมากขึ้นนะ แต่ถ้าจะถามข่าวคราวของผมนะที่ว่าจะสร้าง map ต่อหรือเปล่าก็ ปัจจุบันก็แทบจะไม่ได้สร้างแล้ว เพราะว่าผมหมดไฟแล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรหรอกผม เดี๋ยวแต่ถ้าใครอยากเล่น map ผมอีก อยากให้ผมทำ map อีก เดี๋ยวรอ map ใหม่ได้เลย รู้สึกว่า map ล่าสุดทั้งหมดเนี่ยผมได้ทำการลบทิ้งหมดแล้ว เนื่องจาก เอ่อ ตัว เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าตัว plugin เนี่ยมันรกจนเกินไปนะ เป็นร้อยกว่า plugin เลยแหละ มันไม่สะดวกในการทำ map ใหม่ของผม map เก่าเนี่ยก็คงต้องลบทิ้งไปก็เพราะว่า trigger เนี่ยมันดูรกแล้ว ต้อง ผมต้องการจะทำ รอบนี้ผมจะต้องตั้งใจทำแล้ว ผมจะทำเป็นแบบ map เดี่ยวไปเลย ไม่มี map อื่นมาทำแซง หรือว่ามาทำเกยกันนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาในการทำ map สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่ะ เออสวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว บ๊ายบาย อ้าว จอไม่ไปอีก บ๊ายบาย อ๋อ ต้องกดนี่ว่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปี